กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพิวานที่มหากสิน Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาตามแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาวันจันทร์ ที่ สิบสาม นะครับธันวาคมหกสี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับคำเตือนนะครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอ เป็นสูตรการคำนวณครับจากสถิติและตัวเลขนะครับ เพื่อค้นหาตัวเลขที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่สนับไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ จากทิดหวยนะครับ ช่องปฏิบัติทิดหวยนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ ค้นหาตัวเลขนะครับจะเกิดขึ้นภายในอนาคตนะครับผม ทุกอย่างเป็นการเก็บสถิตินะครับ สำหรับชื่นชอบในการตัวเลขนะครับ วันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับ ชุด สามตัวนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ห้าห้า ห้าห้าหกนะครับ แปดเก้าศูนย์ หกหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็ ห้า หกแปดนะครับ ห้าห้าหก แปดเก้าศูนย์ หก หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้าหกแปดนะครับเดี๋ยวมาเจาะให้นะครับ ชุดสองตัวบนล่างนะครับ ชุดสองตัว บนล่างนะครับ ไปกลับนะครับทุกอย่างไปกลับนะครับ ไปกลับนะครับอย่าลืมนะครับ ห้าห้าไม่ต้องกลับนะครับ ห้าหก แปดเก้านะครับ เก้าศูนย์นะครับ หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งแปด หกแปด ห้าห้าหกหกแปดเก้าเก้าศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหก หนึ่ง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 แปดครับ แล้วก็หกแปด เลขเบิ้ลนะครับ ระวังนะครับลาว เบิ้ลนะครับ ผมก็มาให้ หนึ่งหนึ่งกับห้าห้านะครับ หกหก กับเจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนเลขเบิ้ล หก หกเจ็ดนะครับหกกับเก้าตัวกันก็เก้า เก้าเจ็ดนะครับ แนวทาง หวยลาวนะครับพัฒนาวันจันทร์นะครับที่สิบสามนะครับชุด ชุดสามตัวนะครับ เอามาให้หนึ่ง หนึ่งชุดสองสามสี่นะครับก็ห้าห้าหกหกห้าห้าหก แปดเก้าศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้าหกแปดนะครับ ชุดสองตัวบนล่างนะครับไปกับห้าห้าหกหก ห้าห้านะครับแล้วก็ห้าหกแปดเก้าเก้าศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหกแปดนะครับ เลขเบิ้ลระวัง เลขเบิ้ลผมก็มาให้ ห้าห้ากับหนึ่งหนึ่งแล้วก็กันไว้นะครับหกหกกับเจ็ดเจ็ดนะครับ ผมมาให้หกเจ็ด หกกับเก้าอ่าหกกับหกเก้าตัวกันก็มาให้หกเจ็ดนะครับ เก็บหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุป เราเรามาสรุปกันนะครับ